สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิมกับสิบห้าพี่น้องนั่นแหละค่ะบัดนี้มาขอบพระคุณพี่น้องถึงไอพี่เพิ่นใจดีทั้งสองท่านเนาะค่ะที่ให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับสาวเฉิมเลยเนาะค่ะมาค่ะสาวเฉิมสิไอ เอาให้พี่น้องสู้เบิ้งเนาะบัดนี้ค่ะ
ครับ
มาค่ะบัดนี้ให้นายอุดาไหม ขอบพระคุณน้ำกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะของขวัญสองชิ้นนี้นะคะจะเสริมกับสิไอเจ๋งปีพี่น้องสิก็เลยเนาะค่ะ พี่เพิ่นกะพุ่นละโอนโอนตังมาให้เซาเสริมนะตั้งแต่ไอ โดนเลยเนาะเธอเนาะ
โดนแล้วบ่ได้เข้าไปซื้อ
ไอเซาเสริมกับแจ้งเพิ่นไปไว้อยุค่ะเพราะว่าเพิ่นโอนมาให้ละเซาเสริมกับสิไอเขาในเมืองเมื่อใดค่อยสิได้พากันนะซื้อออกมาเนาะค่ะก็ถือโอกาสพอดีเขาในเมืองเนี่ยค่ะก็เลยสิเอาถือโอกาสมาขอบคุณพี่เพิ่นเนาะค่ะ ไออันนี้ ชิ้นแรกเนาะค่ะเนี่ยค่ะ เป็นของพี่โซดานะคะทางมาเลเนาะค่ะเพิ่นได้โอนมาให้สาวเสริมนะสองพันให้ไปซื้อที่นอนปิกนิกนี่เนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่โซดาค่ะ
เมื่อไหร่นะครับ
ขอให้ พี่โซดา <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สาวเสริมกับสิได้นอนที่นอนแล้วบัดเนี่ยเพราะว่าก้อนหน้านี้สาวเสริมกันนี่ละค่ะอยู่ในห้องเดี๋ยวสิเปิดห้องให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องมื้อเนี่ยค่ะฝ่าผ่านไปแล้วสาวเสริมกับนายหูดำกันอย่างทั้งพากันอยู่จังไดเนาะค่ะ แต่ซุมื้อนี้ก็อยู่พี่เป็นหลักแล้วค่ะเนี่ย กินนอนอาบน้ำนี่อย่างกับยุพี่หมดนะค่ะเดี๋ยวเขาจะไปปูที่นอนไม้น้ำกันเนาะค่ะให้พี่น้องเอานี่ออกไปก้อนนี่เด้อค่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นของขวัญนะคะ แกะกล้องไม่เลยค่ะนี่เดี๋ยวเสริมเอาออกกันค่ะคุณนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ งามๆค่ะคุณนะ ขนาดใส่ใหญ่เลยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
เมื่อไหร่นะครับ
นี่นะคะเป็นของพี่ยงยุทธโสภาเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นนั่นส่งตังค์มาให้เขาเสริมคือกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งพัสดุเพิ่นก็ส่งตังค์มาให้เขาเสริมนะเป็นจำนวนเงินส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนี่ยให้เขาเสริมนะคะไอ้ได้เอาน้ำมาใส่ซื้อหมอพี่เพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะอยากเห็นไอ้เขาเสริมต้มหน่อไม้ใส่หม้อใบใหญ่ๆแล้วก็ไอ้ใบไม้เนี่ยค่ะเขาเสริมก็เลยได้ไปเลือกมาเนาะค่ะได้ใบขนาดนี้เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ
อยู่นี่
พี่เพิ่นก็บอกอยู่ค่ะว่า ไอ้ พอบ่พอก็ค่อยโทรไปแจ้งเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะมีหมออยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สะดวกในการส่งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้เฮาใส่ใหญ่แล้วเสริมก็เลยว่าเอาใส่นี่ล่ะกำลังพอดีเหมาะเนี่ยค่ะถ้าใหญ่กว่านี้เฮาก็สิยากน้ำเต่าอีกเด้อบัดเนี่ยพี่น้องแล้วเสริมก็เลยว่าพุ่นน่ะค่ะ ก็ใหญ่กว่าปีบอยู่เด้อเนาะเธอเนาะเพราะว่าพี่น้องก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่น้องที่เพิ่นแนะนำเข้ามาก็ได้ค่ะว่าเราเสริมกับหาหมอมาต้มหน่อไม้ไหมเนี่ยค่ะพอดีพี่ยงยุทธเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยไอ้มอบให้สาวเสริมเนาะค่ะ
ยังก่อนนะฮะ ครับ
ขอบพระคุณพี่ยงยุทธหลายๆนะคะ
ครับ
ที่มอบของขวัญให้สาวเสริมเนาะค่ะเนี่ยสาวเสริมถือใจแล้วกันภูมิใจเลยเนี่ยค่ะ เขาเมืองมาพอดีก็เลยไปซื้อมาพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นหมอขนาดซ้ำนี่แล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่นแอน อันตาแค่นะมันก็ แพงกว่านี้แต่ว่าสะสมกันเลยว่าตานี่ก็ยังดีอยู่ดอกเนี่ยค่ะก็แข็งแรงดีอยู่เนาะเธอเนาะคุณน่ะ
มาอยู่
อืมย้ำแกงเนาะไม่ไปค่ะย้ำต้มเนาะไม่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะรวมถึงพี่โซดาพร้อมเนาะค่ะแล้วกับพี่ยงยุทธที่เพิ่นส่งต่างมาให้สาวเสริมและสาวเสริมกันนำมาใส่ที่ว่าเพิ่นอยากให้มีเนาะค่ะเนี่ยค่ะอยากให้มีหมออยากให้มีที่นอนปิกนิกไปค่ะบัดนี้สาวเสริมสิพาไปเบิ้งห้องนอนเฮานะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ค่ะ
ฮ้อนพี่น้องอยู่เทิงบ้านกับช่วงนี้กะแดดค่ะก็ฮ้อนแน่
ไปครับนี่
มาพี่น้องมาค่ะ <laughs> เด็กค่ะห้องนอนกับบ่มีอย่างคือเก่าเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นนายหูดำอันนายหูดำนอนนี่แล้วเสริมก็นอนนี่ค่ะปะนี้ปะนี้ก็สิพี่โซดาเพิ่นส่งมาให้แล้วเธอเอาเธอเปิดไฟให้เธอ ค่ะพี่โซดาเพิ่นส่งมาให้แล้วเสริมก็สินำมานี่ล่ะบัดเนี่ยค่ะมาปูที่นอนใหม่ให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะค่ะส่วนตัวนี้เขาก็เก็บพับไว้นี่ล่ะค่ะบัดเทื่อหลานๆน้องๆมาเล่นน้ำก็เอาไว้เพิ่นนอนน้ำค่ะแล้วเสริมกับสิพาพี่น้องปูที่นอนใหม่เลยได้อบัดเนี่ยค่ะเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้กันเด้อค่ะ
ไปเลยครับ
โอ้พี่น้องมาเปิดพร้อมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นลายที่ว่าสาวเสริมเลือกเลยนะค่ะเพิ่นไปซื้อพอดีเพิ่นมีซีเพิ่นมีไห่ซีลายค่ะพี่น้อง สาวเสริมก็เลยว่าเอาลายนี่แหละเอา อืม <laughs> มาเด้อค่ะพี่โซดานี่ค่ะที่สาวเสริมได้เลือกมาเนาะค่ะพี่เพิ่นใจดีให้ อยากให้สาวเสริมกับนายหูดำได้นอนทอนเดียวกันค่ะพี่เพิ่นก็เลยมอบไอ้ที่นอนปิกนิกนี่ให้เนาะค่ะเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เพิ่นกัดนั่นล่ะค่ะโอนมาให้สาวเสริมตาโดนแล้วแต่ว่าสาวเสริมก็แจ้งเพิ่นไว้อยู่ค่ะ ทางไหนเถอะ
ทางนี้ทางนั้นขึ้นเถิงเถอะ
<laughs>
นั่นน่ะเถอะ
อืม นุ่มดีเนาะ ลองนอนสองคนว่าพอดีเลยเนี่ยค่ะ อ๋อเพิ่นบอกอยู่ป่ะถอดซักได้สันเถอะ
เราสั่งได้เถอะ
นอนผีซะเนาะอ๋อทางใดขึ้นถึง
ถึงถึงแล้วเถอะถึงละ
เมียนบ่
แม่นเถอะ
เพิ่นยังบ่คืนลูกปานใดเนาะ
แม่นเถอะ
เดี๋ยวค่ะ ปึ๊บ นอนปีกนี่เดี๋ยวเอาหมอนกันมาเนี่ยเพิ่นแถมหมอนคางหมอนคางบ่กันนะค่ะ <laughs> เอาไปถึงนี่นะเธอเนาะ
อือฮึ
ห้ามกันเด้ เดี๋ยวแล้วค่ะ แต่เสื้อเนาะค่ะของพี่มัทนากับมีเด้อค่ะเสื้อเสื้อที่ว่าจะเสริมเคยขอบพระคุณพี่เพิ่นน่ะนะค่ะจะเสริมแพงมันเนี่ยจะเสริมก็เลยเก็บไว้ก่อนค่ะเวลาแขกมาล่ะจะเสริมค่อยเสียนเอามาไว้ค่ะเพราะว่าสิได้ใส่เด้อค่ะ จะเสริมก็เลยว่าขออนุญาตพี่เพิ่นแล้วล่ะว่าเอาไว้เอาพุ่นเอาไว้ เอาไว้บ้านก่อน เพราะว่าเอามานี่เสริมกับบ่ค่อยได้อยู่บ้านเสริมกะเป็นห่วงแล้วก็อีกอย่างกะ เงินราคาไปเนี่ย ผ้าห่มก็เอาไว้สองผืนแต่ว่าบางมื้อก็บ่ค่อยได้ห่มดอกค่ะห่มน้ำกัน สั่นบ่เธอ พอดีแล้วเนาะ
พอดี
พอดีเลย อืม งามละค่ะ
แล้วกลางมุ้งก็พอดีอยู่ในมุ้ง
<laughs> บางมือก็นอนกลางมุ้งบางมือก็ไม่ได้กลางมุ้งค่ะ มุ้งสองผืน สองผืนนี่ที่นอนกับผ้าห่ม หมอนเขากับไม่ได้เอาหมอนใบไม้อันที่ว่าแมวมาให้กับนี้อยู่ค่ะว่าเสริมก็ยังไม่ได้ออกมา อึ๊บ อึ๊บ คนนอนสูงมันค่ะอ้วนแล้วก็นอนสูง ในหูดำก็นอนอันเดียว นี่ค่ะ มาเธอลองมานอนให้พี่น้องเบิ้ง ให้พี่เพิ่นเบิ้งแนะ ค่ะนี่แหละค่ะจะเสริมกับปูที่นอนแล้วเนี่ยเนาะค่ะเนี่ยขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่โซดาเนาะค่ะทางมาเลนะคะมีโอกาสกลับมาเยี่ยมมายามกันได้นะคะในโรคโควิดเพิ่นแล้วเนาะพี่ รวมถึงพี่น้องทุกๆท่านในช่องสาวเสริมพร้อมนะคะมาเที่ยวมาเล่นหากันค่ะเดี๋ยวจะเสริมกับนายหูดำกับสิพาพี่น้องเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสิร้องนอนให้พี่น้องเบิ้งนะคะสิพอดีหรือพอดีเนาะค่ะเนี่ย มาเถอะลองมานอนให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งให้เพิ่นอันให้พี่เพิ่นดีแต่นั้นเนี่ยนี่พอดี เด้ค่ะนอนได้ละพี่น้องพอดีค่ะ
โอ้หนุ่มเลย
เอานอนดีๆเนี่ย
โอ้ยาวอยู่
พี่น้องคนกระถามอยู่ค่ะว่าแล้วเสริมจะนอนแล้วเสริมมักนอนทั้งนี้นะค่ะเด็กกับพอดีวิทย์เนาะเธอเนาะ
ยังเหลืออีกหลายอยู่
เด้ยับขึ้นไปอีกนี่เด้
เหลืออีกหลายอยู่เลย
อืมพอดีค่ะง่ายดีอยู่ละพี่น้องนี่ค่ะ นี่แหละแล้วเสริมกับนายหูดำกับสิได้นอนนี่แหละค่ะเนี่ยต้นลายกับนอนยุ่งสี่ละพี่น้องพอดีเนาะเธอเนาะคุณกว้างทั้งนั้นก็เหลือลายปะ
เหลือหลายอยู่
เหลือลายอีกกว้างพอปัญหาฟูดค่ะถ้าเสริมถามเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยก็เลยร้องนอนให้พี่น้องได้รับชมนี่แหละค่ะย้ำนอนจะเสริมกับนอนยังสี่ละนี่
ยังอยู่เลย
อันนี้พอดีใช่ไหมไว้สมมติว่าแม่นอน
แล้วเสริมสีนอนแบบอันนี้ให้หูดำมันก็จะเอาแขนมาอีกแบบนี้ค่ะแล้วเสริมกับสีนอน <laughs> แล้วเสริมกับนายหูดำนอนสี่ละค่ะเนี่ยจูจีกันสุดแล้วเนี่ยค่ะกันโดนโดนเดือดพี่น้องย้ำหนาวคุณละค่ะย้ำร้อนนี่คนละทางย้ำร้อนเนี่ยคนละทางค่ะนี่แหละก็เลยนอนให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะกับพอดีแล้วเนี่ยจะเสริมเลือกมากะถามเพิ่นว่าที่นอนปิกนิกกะยาวใหญ่สุดกับซ้ำนี่เพิ่นวางสิเด้ค่ะกับพอดีงามนี่เด้พี่น้องได้รับชมน้ำกันนะคะอย่างงามๆเปียกหมอนข้างแบบนี้หมอนมาไว้พี่ต้นนอกค่ะค่อยลายงามจะจะเสริมสิไปเอาหมอนไม้ย่วนอยู่บ้านก่อนค่ะ ทีละในห้องก็บ่มีหยังค่ะมีแต่ที่นอนละกันนี่แหละสิเป็นพวกเสื้อพวกว่าห่มอีกเนาะค่ะ ได้เสียได้อันเอาอันเก้ามาไว้ในนี่แหละคือเก้าเพราะว่าเพื่อน้องเพื่อนุ่งเพื่อผู้เพื่อพ่อเพื่อแม่มาเล่นน้ำเพิ่นก็นอนน้ำค่ะกับข้างส่วนห้องนี่เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเสริมพาไปเบิ่งห้องข้าง นี่แหละค่ะในห้องข้างนี่ก็ไว้เวลานางอยู่ข้างนอกแต่ว่าฝนตกเขาก็มานั่งห้องนี้เนาะพี่น้องเนี่ยค่ะเสริมกับปูเสื้อไว้นี่แหละค่ะ ปูเสื้อไว้ในเต็มห้องเพราะว่าเขาไม่ได้ปูสัตยางอันนี้เขาสามารถปู ลือได้นะคะปูได้ลือได้แล้วกันนี่ละค่ะอันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งหลายๆนะคะที่เพิ่นส่งมาให้ทั้งสองเซตนี่เนาะค่ะเนี่ยพี่กุ้งเพิ่นเฮ็ดมาให้ตอนเสริมตอนเสริมก็เลยเอามาติดไว้นี่ค่ะ ตอนแรกเอาเสียงไว้ในห้องแล้วล่ะค่ะวันนี้ก็เลยจะมาติดไว้นี่ นี่ค่ะ แล้วค่อยประดับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ้านมันก็บ่ได้มีอย่างไรค่ะแบบเงินแบบเงินสบายๆส่วนนี่ราคาหน้าบ้านนี่เขาเสริมมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
หน้าบ้านครับ
เปิดเงียบก่อนค่ะพี่น้องอันนี้หน้าบ้านเฮานี่แหละค่ะตาดนี่เหลือเครื่องนึงพี่น้องนี่ค่ะ ล้มมาแล้วพี่เขาเสริมมีวิธีแหละเนี่ยค่ะเขาเสริมสิกู้ไว้จังซี่ล่ะ ย้ำมัน ย้ำพี่น้องมาเขาเสริมค่อยสิซื้อออกเนี่ยนะคะเขาเสริมมีวิธีเก็บแล้วบัดนี้ ต้องอีกอย่างพื้นเฮาก็สิบ่ได้นั่นพร้อมเนาะพี่น้อง นี่ แล้วเสริมสิตอกไปทางหนึ่งเด้อค่ะ ตอกไปทางหนึ่งแบบนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิเทให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ถึงหน้าออกกันนี่ค่ะพี่น้องเก็บไว้แบบนึงเก็บไว้ส่วนหนึ่งจังซี่เด้อค่ะนี่เวลาพี่น้องมาจะเสริมค่อยสิปูแบบนี้เอาไปนะค่ะ ให้เทคือกันเลย ตีไว้ข้างหนึงสั่นเอาค่ะ เด้ เวลาพี่น้องมากับปูเหือนเลย อยู่ได้ยังเมื่อคืนเนี่ยค่ะยังมือเป็นเราก็ย่วงลุ่มเอาเนาะพี่น้อง นะ เรียบร้อยค่ะนี่ มาเลยแบบนี้ล้มน่ะล้มมาเขาก็กู้แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ นะเพราะว่าเขาตอกแล้วกับว่าอยู่กัน ล้มมาเขากับกู้เลย ล้มมาเขากับกู้โอ้เธอนั่นดิลืมละ ลืมของขอบ้านอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลืมไม่ถูค่ะนี่จะได้ถูแบบ แบบนี้เอาก่อน หรือไม่ถูบ้าน เพราะว่าเขาปลูกมันสีใบใดอยู่เนี่ยค่ะมือบ่มีพายุ มือพายุมาก็สิ นั่นอีกคือเก่าเนาะค่ะ สีก็ยังไม่ได้ทาจ้ามือพี่น้อง ก็สิทาสีไหมกับแม่คุณดำยังบ้านได้ทา เสร็จก่อนนะค่ะ ย้ำลานมาเพิ่นกันแล่นอันหาแป้งเนี่ยค่ะห้อยแป้งเพิ่น บ่มีอย่างหลายนะพี่น้องเฟอร์นิเจอร์อย่างก็บ่มีค่ะว่าอัน เราเสริมบ่แดน ใส่อีหยังดอกค่ะนี่ล่ะก็จำแนวจำเป็นกับพี่เพิ่นก็ซื้อให้พอดีกะ ได้นอนค่ะนี่แหละค่ะคลิปนี้นะพี่น้องเนี่ยค่ะถ้าเสริมกลับมาพาพี่น้องเนาะค่ะมาขอบคุณพี่เพิ่นทั้งสองท่านนะคะที่มอบของขวัญให้สาวเสริมเนาะค่ะ พี่ยงยุทธเพิ่นก็มอบหมอใบง่ายๆให้นะคะแล้วก็พี่โซดาทางมาเลเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นก็มอบที่นอนสวยๆในห้องนี่ให้เนาะค่ะก็ ถือว่านี่แหละค่ะนี่รวมถึงภาพสวยๆจากพี่กุ้งค่ะบริเวณบ้านสาวเสริมก็มีบ่หลายนะคะนั่นก็เป็นห้องนอนห้องนึงเนาะค่ะนี่ห้องนึงอันนี้ก็เป็นห้องโถงค่ะเวลาฝนนี่ยังมาสาวเสริมกับสิพานางทางในนี่เนาะค่ะเนี่ยปูด้วยสาดหยาสาดอันนี้ไว้เนาะค่ะสาดหลอด นี่ค่ะหน้าบ้านสาวเสริมก็มีบ่หลายค่ะนี่ ก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวออกไปนี่ก็เป็นธงเลยพี่น้อง หาพี่น้องได้รับชมน้ำกันนะค่ะนี่เดี๋ยวไปหางนี่ก็เป็นธงค่ะ นี่แดดอ่อนแล้ว ธงบรรยากาศคุณนะค่ะบ้านเฮามองไปเห็นหมดค่ะคุณ ใกล้ๆพุ่นเนาะค่ะ เสร็จปุ๊บกันนี่ ค่ะ กรุ๊ปนี่ค่ะ หลายค่ะทางนี้ก็เป็นพุ่นละมองมาพี่เนาะค่ะเนี่ย สิเป็นพี่ค่ะทางน้ำสาพี่เนาะค่ะเนี่ยจะน้อยก็ต้องเคี้ยวสะอุ้มดีเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะ ค่ะคลิปนี้นะค่ะนี่แหละค่ะเสริมกับสิพาพี่น้องนี่แหละเด้อค่ะมาสมบ้านไม่เฮานี่แหละเนาะค่ะทางเทิงพี่กับว่าได้เฮ็ดอีหยังดอกค่ะนี่แหละก็จะเป็นไอ้สังกะสีอย่างปกติธรรมดานี่แหละเนาะพี่น้องเนี่ยก็มีไฟหลอดนึงในห้องหลอดนึงค่ะเสริมกัน กับนายหูดำกับในราคาซอยกันเทศซอยกันสร้างเนาะค่ะสุดท้ายคลิปนี้เนาะค่ะเสริมกับขอขอบพระคุณหลายๆนะคะพี่โซดาทางมาเลพร้อมแล้วกับพี่ยงยุทธเนาะค่ะที่เพิ่นมอบไงเงินมาให้แล้วเสริมกับน้ำไปซื้อที่ว่าเพื่อไอ้เสริมอยากไอ้พี่น้องเพิ่นอยากมอบให้นะคะแต่ว่าเพิ่นไม่ได้สะดวกส่งเป็นสิ่งของมาเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้เสริมไปซื้อเนาะค่ะเสริมกับเพิ่งได้เข้าในเมืองนะคะและอีกท่านหนึงเนาะค่ะเสริมกันเอาไว้เซอร์ไพรส์พี่น้องอีกก่อนค่ะเดี๋ยวเสริมไปได้ของมาแล้วเสริมกับสิบอกเนาะค่ะขอบพระคุณทั้งพี่สาวทั้งขอนแก่นอีกนะคะท้ายคลิปนี้แต่ว่าเสริมไปได้ของมาก็ค่อยสิขอบคุณเพิ่นอีกที่หลังอีกค่ะขอบพระคุณพี่สาวทั้งขอนแก่นนะคะที่ว่าเพิ่นโอนตังค์ให้เราเสริมเนาะค่ะเลือกซื้อของเข้าบ้านอีกแต่ว่าเสริมก็ยังบ้านได้ซื้อเนาะค่ะแต่ว่าก็ขอขอบพระคุณพี่เพิ่นหลายๆนะคะ ซึ่งในกับคลิปนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในนี้นั่นแหละค่ะถือว่ามาเปิดบ้านสาวเสริมกับนายหูดำแล้วก็รวมถึงรวมถึงไอ้ที่รับที่นอนของสาวเสริมกับนายหูดำเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยนะคะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ